ติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะครับ น้ำไฟเข้าถึงนะครับ อยู่ใกล้หมู่บ้านขุนศรีวิวครับพิกัดที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ขุนศรีไทรน้อยนนทบุรี เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ถนนในโครงการนะครับ กว้าง 8 เมตร เรายกให้เป็นสาธารณประโยชน์ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวครับ มีลูกค้าบางส่วนเริ่มทยอยเข้ามาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีทั้งแบบเงินสดและเงินผ่อนครับ ฝั่งธงสีชมพูนะครับจะเป็นแปลงเงินสด ส่วนฝั่งธงสีเหลืองนะครับจะเป็นแปลงเงินผ่อน ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถแวะเข้ามาชมก่อนได้ครับ